สอนวาดเจ้าหญิงจัสมินจากอะลาดิน by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างใบหน้าเป็นวงรีแบบนี้ค่ะ จากนั้นวาดส่วนคาง ขีดเส้นกึ่งกลางใบหน้า ขีดเส้นคิ้ว ตา จมูก และปากแบบนี้ จากนั้นเรามาแสกกลางนะคะ ทรงผมให้ก่อน เพราะเราจะใส่คิ้วเอาไว้ตรงนี้ค่ะ เนื่องจากเจ้าหญิงจัสมินจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับเหมือนชาวอินเดียนะคะ หน้าจะคมๆหน่อย เนี่ยค่ะ ตาจะคมเป็นเหมือนรูปใบไม้ค่ะ ดวงตากลมโต มีตาสองชั้นเห็นชั้นตาชัดเจน แบบนี้ค่ะ กรีดหางตาหน่อยๆอืม แต่ตามันห่างไปนะคะ ครูพี่เพื่อนว่าขยับเข้ามาหน่อยนึงเนาะ เอาประมาณตรงนี้ค่ะ วาดเหมือนรูปใบไม้เช่นเคย ขยับคิ้วเข้ามาหน่อย และวาดดวงตากลมโตค่ะ ตาสองชั้นเช่นกัน โอเค พอได้ตำแหน่งเหมาะสมก็มาวาดปากนะคะ ปากจะเป็นปากยิ้มค่ะ ปากกระจับ แบบนี้นะคะ คล้ายๆบาร์บี้ จากนั้นวาดแก้มค่ะ และคาง โอเค ลบออกนิดนึงนะคะ เผื่อเรางงเส้นร่าง เนี่ยค่ะ ใบทรงหน้าแบบนี้ จากนั้นเรามาวาดในส่วนที่เป็นต่างหูนะคะ จะมีผมบางต่างหูประมาณนี้นะคะ ต่างหูจะค่อนข้างใหญ่ๆค่ะ ผมจะค่อนข้างแบบออกมาตีทรงใหญ่ๆลักษณะนี้เลยนะคะ คล้ายๆแบบหมวก แต่ว่าจริงๆแล้วเจ้าหญิงจัสมินนี่คือผมดกมากเลย และก็จะมีเครื่องหัวค่ะ ผมด้านบน แบบนี้ นี่ค่ะ เราวาดคอลงมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เหมือนสร้อยคอ จะค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่งตัวเป็นคล้ายๆพาราตะหน่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงอก เสื้อจะมาแบบนี้นะคะ แบบชุด จะเป็นชุดโชว์สะดือหน่อยนะคะ รูปร่างจะค่อนข้างรูปร่างเล็กอรชรอ่อนแอนค่ะ แต่ว่าผมจะหนามากเลย ผมจะ มัด เนี่ยค่ะ เป็น ก้อนๆแบบนี้นะคะ คล้ายๆ ปอมผมเปียใหญ่ๆ และตรงปลายก็จะม้วนแบบนี้ค่ะ ขีดผมลงมา แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยววาดแขนขึ้นไปแบบนี้นะคะ อ่า ให้ดูแบบว่า เนี่ยค่ะ ดูแบบขี้เล่นหน่อยๆ อ่อนช้อยเหมือนสาวพาราตะนะคะ ต่างหูใหญ่ๆ เห็นทางนี้ด้วยนะคะ ครูพี่เพื่อนลืมใส่ไว้ โอเค อ่า จากนั้นก็ อ่า วาดศอกนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเห็น อ่า เสื้อจะสุดประมาณนี้นะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างโดยประมาณ จากนั้นตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำหรือปากกาหมึกซึมที่เตรียมไว้ ขีดคิ้ว ขีดแหวกกลางทรงผมนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็วาดส่วนจมูก และดวงตา เห็นไหมคะ พอตัดเส้นแล้วจะเห็นว่าตากลมโตสวยงามมาก ตาคมมากค่ะ อีกด้านก็เช่นกันตามเส้นที่เราร่างไว้เลย โอเค จากนั้นวาดปากค่ะ การยิ้ม อ่า ปากจะค่อนข้างเป็นปากกระจับสวยงาม นี่นะคะ ต่างหูใหญ่ๆหน่อย จากนั้นวาดลำคอและสร้อยคอค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงไหล่ จะเล็กๆ เนี่ยค่ะ มีแขน ทรงผมนะคะ เป็นเหมือนปอมลูกใหญ่ๆนะคะ ประมาณสามลูก เดี๋ยวเราวาดเสื้อก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะโดนเสื้อบัง เนี่ยค่ะ ช่วงอกแล้วก็วาดผม จากนั้นก็เครื่องหัวค่ะ แบบนี้ ผมที่แสกออกมา แล้ววาดมือค่ะ แบบนี้นะคะ โอเค และต่างหู โอเค จากนั้นก็ ผมข้างบนเครื่องหัว และส่วนที่เป็นสวอนตรงผมด้านล่างนะคะ โอเค ลบทำความสะอาดเส้นร่างทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นเรามาถมดำนะคะ ในส่วนของเส้นผม เจ้าหญิงจัสมินจะค่อนข้างแบบผิวออกแทนๆนิดนึงนะคะ ผมก็จะเป็นผมสีดำขลับเลยค่ะ ใครจะเว้นไว้ระบายสีก็ได้นะคะตรงนี้ แต่ถ้าใครวาดขาวดำแบบครูพี่เพื่อนก็ผมดำตามภาพได้เลยค่ะ อาจจะค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงไหนที่โดนขอบตาก็เว้นขาวไว้นิดนึงได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ไล่ถมดำให้หมดเลย เริ่มเห็น อ่า เริ่มเห็นดีเทลแล้ว เจ้าหญิงจัสมินจะผมหนามากเลยนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องถมดำนานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกสมาธิกันค่ะ ในส่วนตัวโค้งด้วยนะคะ อย่าลืม โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าหญิงจัสมินของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ